มีนาฮัลโหลเป็นไงบ้าง
มันออกไม่ได้
ฮะไอ้นะ
มันติดอาคมอยู่มันออกไม่ได้
จริงดิ
เร็วหน่อยมันทำพิธีกรรมอยู่เนี่ย
เอาเอ้ยเธอลงลองสวนมาก่อนสวนมาก่อนโอเคเธอแค่นิดเดียวแค่นิดเดียว ไอ้เจ็บเอ้ยจะบอกแกชนะฉันได้แล้วชนะได้ดีเอ้ยตาย พิธีกรรมมันเสร็จสิ้นตั้งนานแล้วโว้ย โลกใบนี้มันยังสงบเหมือนเดิมเลยสินะ เอาละขอบคุณสำหรับเลือดเนื้อพวกแกมากได้เวลาอาละวาดมนุษย์ต่างดาวโง่เขลา โอเคไหมนะเร็วเร็วออกมาเร็ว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 ไป ตอนนี้ไอ้หยีไอ้หยีอยู่นี่ใช่ไหมไอ้หยี ไอ้หยีนี่ใช่ไหม
อยู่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 
โอเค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 
เขาสั่งนี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแล้วเสียงอะไรวะน่ะโอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยแต่แต่ใครวะน่ะน่ะเองเป็นใครวะน่ะเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ อ่าพวกแกสินะ เอเหรียญที่มันพูดถึงเอเหรียญเอเหรียญเออเออเธอเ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 หรียญละคืออะไรอ่ะ
มนุษย์ต่างมนุษย์ต่างดาว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเออเราเรียกว่าเอเหรียญเพราะเราเพราะเรามาจากต่างโลกเออ ว่าไงครับคุณอ่าคุณลุง คุณลุงบ้าเลยเหรอฉันนี่แหละคือเทพ เทพเทพครับครับ เออ เอ่อ อ่าแล้วแล้วไงครับมีธุระหรือเปล่าทำไมมาพังปราสาทนี่พังปราสาทนี่ปราสาทผมนะเว้ย เธอดีนะเหล็กไม่หายเนี่ยเธอเหล็กหายนี่โดนยอกแน่นี่เฮ้ย แล้วลุงมาไหมเนี่ยลุงเดี๋ยว เทพเทพอยู่ที่ไงพวกแกฉันมาที่นี่เพื่อ ทำลายล้างโลกใบนี้ อ่ะพูดพูดอะไรนะ เมื่อกี้พูดเลยนะ
แสดงว่าคุณคือตัวร้ายใช่ไหมเพราะตัวร้ายทุกคนต้องพูดอย่างนั้น
ใช่เป็นเป็นแค่วาระใช่ไหม ใช่แล้วละจะเรียกฉันยังไงก็ได้นะแต่ว่า
อ๋อเป็นแค่วายร้ายที่เขาไม่รักนี่เอง
พวกแกประเมินฉันต่ำไปแล้วล่ะ <laughs> พิธีกรรมนะเสร็จสมบูรณ์ตั้งนานแล้วเว้ยพวกแกไม่รู้ตัวเลยไปเดี๋ยวเฮ้ยนะแล้วกันงั้นงั้นมีนามีนาโดนแบบสู่พลังชีวิตแล้วเหรอเฮ้ยลุง โอ้ ฉันจะบอกว่า เพื่อนของนายนะยังไม่ตายหรอกนะ เอ้ยมีนาอยู่ดีเปล่าฮัลโหลมีนาพูดได้เปล่า
ฮะ
เออนี่ไงอยู่โอเคอยู่ เฮ้ยแล้วลุงลุงเป็นใครนะลุงถ้าลุงตั้งตั้งตัวเป็นศัตรูเราผมพร้อมบวกนะลุงเฮ้ย ลุงมาจากไหนพี่มามาที่ใดมาจากใครเนี่ย ก็ไปที่เก้าที่ไอ้พวกเผาหน้ากากม่วงมันอัญเชิญมาไง จะบอกแล้วมาเสร็จสิ้นไปแล้วแล้วพวกแก ก็ต้องตายอยู่ที่นี่และที่นี่เหรอที่ที่นี่ลุง ไม่ละพูดผิด ไปตายอยู่บน แกนกลาง จุดศูนย์กลางของโลกกันเถอะฮะฮะลุงผู้ไหวนะ จุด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 ศูนย์กลางเดี๋ยวลุงเดี๋ยวแล้วลุงสรุปลุงเป็นใครน่ะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเป็นเทพฉันคือเทพที่ลงมาเพื่อทำลายล้าง และสร้างโลกใบนี้ขึ้นมาใหม่ เพื่อโลกที่เป็นอุดมคติ เพื่อโลกที่มันไม่วุ่นวายแบบนี้ วุ่นวายบ้าอะไรแต่ว่าฉันจะมีอุปสรรคอีกหนึ่งอย่างที่ฉันไม่สามารถทำมันได้ ครับครับอะไรครับให้ผมช่วยไหมครับพี่ ก็คือพวกแกนั่นแหละไอ้พวกมนุษย์ต่างดาว
มนุษย์ต่างมนุษย์ต่างดาว
ไอ้พวกสิ่งแปลกปลอมที่มาจากต่างโลกครับ พวกแกไม่สมควรอยู่บนโลกใบนี้และพวกแกก็ฆ่า เราลูกน้อง เราผู้สถานของฉันหายหมดเราผู้ตาก็ไอ้หน้ากากม่วงครับใช่แล้ว
มันโจมตีเราก่อนอะทำไงได้
ก็ใช่ไงมันจะตีเราก่อนลุงเอาเอาไงอะลุง ฉันไม่สนละแต่ที่รู้พวกแกคือสิ่งแปลกปลอมฉันจะฆ่าพวกแก โอ้ชิบหูได้มีนะ ชิบหูสุดๆเลย เออไม่นะ มันบอกว่าพิธีกรรมเสร็จสิ้นแล้วว่าแต่เองไม่ตายจะไม่มีนาเองปกติดีครบสามสิบสองส่วนใช่ไหม
สงสัยมันน่าจะแบบอ๋อเขารู้แล้วมันน่าจะดูดพลังชีวิตจากลูกน้องมันอะ
เออมั้ง
ครบสามส่วนใช่ไหมสามสิบสองส่วนอะดูดีๆนะเว้ย
ตับไตไส้พุงหายไม่รู้แล้วนะ
เฮ้ย
ตอนนี้อาจจะเป็นแค่วิญญาณก็ได้
เฮ้ยเอ้ยไม่นะเออจับท้องได้สิเฮ้ย เฮ้ยแล้วแล้วแล้วลุงจะเอาไงอะ ฉันจะพาพวกแกไปตายที่จุดศูนย์กลางฉันจะพาพวกแกไปกำจัดที่สุดจุดศูนย์กลางที่นี่บนพื้นแห่งนี้ แม้แต่แกยังกล้ามาเหยียบชาวต่างโลกเอ้ยอะอะไรครับผมชาวต่างโลกแต่ แต่ผมผมมีเท้าผมก็มาเหยียบได้ดิพี่ แล้วไงล่ะที่นี่ไม่ใช่ที่พวกแกควรอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วพวกแกไม่ควรมาอยู่ที่นี่ และแกก็ไม่มีสิทธิ์มาตายที่นี่อันจะพาแกไปรับรู้ถึงคุณคุมนรกที่แท้จริง ไปตายซะอ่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 ะเฮ้ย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 วาร์ปไปไหนมาเนี่ยเฮ้ย
ฮุกกากากา
เฮ้ย โอ้นี่แหละแกนกลางเฮ้ยมิงเฮ้ยมิงครบสามสองใช่ไหมเนี่ย ครบสามสองใช่ไหม
อาจจะเป็นวิญญาณก็ได้
เฮ้ยตบหน้าดิเออเออเว้ยไม่โดนไม่โดนเฮ้ยเดี๋ยวแล้วแกพาจะวาร์ปนี่เนี่ยก็บอกแล้วไงว่าที่นี่นะคือที่ตายแก เอาไงดีวะมิง เราต้องสู้มันเหรอเฮ้ยแล้วแล้วเราอยากรอดอะเราเป็นมิตรได้ไหมอะเรามิงเราเราทำพันธมิตรได้ไหมเฮ้ยเราเป็นมิตรได้ไหมอะลุงลุงผมผมไม่อยากสู้อะลุงไม่พวกแกมาเหยียบดาวลงได้อย่างฉันเอง แก ต้องตายที่นี่ อ่า แล้วลุงผมผมทำไมถึงรอดอ่ะ คือถ้าผมอยากเอาจากนี่อย่างเดียวอ่ะ ก็แค่ เอาชนะฉันให้ได้สิไอพวกเด็กเปรต
เอามันบอกว่าร้อยแล้วอ่ะ
โอ้ โห
อ้าว
อ้าว
สายกันนี้เลยเหรอ
อ้าว พูดว่านะเมื่อกี้พูดว่านะ เทพใช่ไหมเทพใช่ไหมมีนะเธอ เราเคยสู้กับเทพใช่ไหมนั่นแหละเธอเอามาเลยอืมโอ้โอ้ยเธอเธอวิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนเธอวิ่งวิ่งวิ่งโอเคทุกคนวิ่งวิ่งวิ่งก่อนโอเคทุกคนวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอเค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 นั่งกัดตั้งหลักก่อนเธอใจเย็น มันมันมันสับสนอยู่ เอาเอาเอาเธอเธอเราเคยสู้กับบอสใช่ไหมเธอถูกไหม เออสู้กับบอสแล้ว
เอาตอนนี้ตอนจังหวะนี้แหละยิงเลยมันสังเกตมันมันโฟกัสเขาอยู่
อืม อืมอืมอืมแต่ว่าเนี้ยเอาเอาหนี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 ก่อนหนีก่อนหนี เอออ่ะ
พยายามเป็นแทงให้อยู่
ฮึบมานี่โป้งโอ้โหนี่มันโอ้สโลโอแต่อีนี้มีนี้ของโอ้ยโอ้ยมามานี่อืมโอ้ เธอชุบด้วยชุบไปหน่อยไปดึง
เออไม่นะไม่นะกำลังชุบอยู่กำลังชุบอยู่
เอาเกินไปไม่ได้
ชุบอยู่ชุบอยู่
โอเคเกินมาได้โอเคไอ้หยีถอยก่อนถอยไปตั้งหลักก่อนไปนะพวกเรา
หัวน้ำตาตรงนั้นเลย
มีนา เรารู้มีนายังไม่มีประสบการณ์สู้กับเทพเธอ
คือครั้งแรกตลอดกาล
เอางี้มากลยุทธ์เราไงดี โอเค โอเคงั้นเรามีเวลาวางแผนไม่มากแล้วเดี๋ยวเทพน่ามาละโอเคเอางี้นะมิง โอเคคือเอางี้เดี๋ยวเราจะเอาเป็นว่าเราจะเข้าไปทีละคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าก่อนนะมิง เดี๋ยวมิงเข้าต่อแล้วก็ไอ้หยีเข้าตามมาเดี๋ยวเข้าทีละคนเดี๋ยวเราเข้าก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมิงกับไอ้หยีซุ่มยิงเอาโอเค ระหว่างนั้นเดี๋ยวเราแทงให้ก่อนแล้วถ้าเราตายถ้าเราตายต้องมีคนมาชุบเราก็คือหมิงถ้าหมิงมาชุบเราแล้วหมิงก็ต่อเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราอันนี้ต่อให้เพราะตอนนี้คือเราไม่มีธนู
ใครก็ได้มา
นะเรามีแต่อาหาร ไม่มีธนูเว้ยโอเค งั้นประมาณนี้นะ สับกันว่าถ้าเราถ้าสมมติว่าถ้าสมมติเราตายสามคนอ่ะมันไม่มีคนมาชุบให้เราเว้ยคือตายสามคนคือ game over เลยเข้าใจไหม
เออได้
นี่ศึกใหญ่มา โอเคมางั้นเดี๋ยวไปทุกคนแยกใจเลยไปที่ยิงเดี๋ยวเราเปิดก่อนเอง มาอู้ โอเคไปหนึ่งไปหนึ่ง เออตีขึ้นหนึ่งถอยตีขึ้นหนึ่งถอยตามสูตรชิปละเออ เออมิงชุบไปหน่อย ชุบชุบ ชุบเราหน่อย ก็ได้ชุบด้วย ชุบด้วยโอเค
เขาขยับได้แล้ว
ขอบคุณ สามสองเออโอเค
ขยับได้แล้วแล้วตอนนี้
เฮ้ยมิงระวังเออ มือ
บอกแกฉัน
เออ
แทงให้อยู่
ได้งั้นเหรอ
ชุบละมิงชุบละชุบละ
เดี๋ยวเขาแทงให้เดี๋ยวเขาแทงให้ตา
เออเธอชุบหนึ่งสองสามไปฮึบมิงระวังมิงต่อมิงต่อมิงต่อโอ้ไม่นะมันต่อที่เราชิบละมิงกินดิกินดิกินดิกินอ่ะมิงชุบเลยชุบชุบ
ยิงไม่โดนสักลูกเลยเธอ ยิงไม่โดนสักลูกเลย
เดี๋ยวละถ้าตายสามไม่ได้ชุบโอเคขอบคุณ
โอ้เธอเขาเราชุบอยู่
แตง ไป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 อืม เออ เฮ้ยอืม
โอ้ยนะมันวาร์ปได้เหรอ
โอ้โหแม่เอ้ยอือ
นี่แน่
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวระวังระวังโอเคโอเคงั้นไม่นาถอยก่อนนะงั้นไม่นาถอยก่อนไม่นาถอยไปกินนี่ก่อนเลือดไม่ไหวงั้นเดี๋ยวเราช่วยเราช่วยต่ออืมอืมโอ้โหโอเคโดนครั้งเดียววิ่งครั้งเดียววิ่งครั้งเดียววิ่งขอครั้งเดียววิ่งวิ่งดิวิ่งดิเร็วเร็วติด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 สามวิสามวิสี่วิโอเควิ่งได้ละวิ่งได้ละแป๊บนึงนึง โอเคไม่น่ากลับไปตั้งหลักก่อนไม่น่าถอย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  เดี๋ยวเราช่วยตัวให้ อืม มานี่ ฮึบอืม
เอาสิจะทำอะไรก็เชิญเลย
อืมโอ้
ฉันขี้เกียจเล่นสนุกกับแกแล้ว
my god โอเคโอเค แล้วกินไก่เร็วขึ้นโอเคโอเคมันมันนึง โอ้โหอาหารมีแค่นี้บ้าเอ้ย คุณหมอก็ให้มาน้อยเกิน ฮึบโอ้ย ฮึบ โอเคโอเคโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยครั้งเดียวครั้งเดียววิ่งครั้งเดียววิ่งกัน ทีนี้มานี่มานี่โอ้แย่ละแย่ละแย่ละฮึบโอเคโอเคไม่น่าฟื้นฟื้นสักยัง มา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 พอมาโอเคโอเคเธอเธอเธอสู้ยิงไว้เธอสู้ยิงไว้เธออือไม่ละชิบกุยละชิบกุยละมานี่โอเคมาละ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  ฮึบโอ้ ฟันหนึ่งที่วิ่ง โอ้โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่เออโอเคโอเคไหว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 เธอ ไหวไหวไหวเธอสู้ยิงไว้ก่อน ยิงไว้หน่อยจากระยะไกลไปหนึ่ง กูละหาเหลือใช้มา ฮึบวิ่งโอ้ยโอ้โห วิ่งแค่ไหนก็โดนโดนอยู่ดีเอ้ย โอเคโอ้ยนอโอ้โหเกือบตายฮะโอ
เร็วเลือดมันเหลือน้อยแล้วเหลือแค่ครั้งเดียว
เค โอเค โอเค แค่ครั้งเดียว แค่ครั้งเดียว ไปครั้งเดียวนั้น เลือด แค่ครั้งเดียวเลือดเหลือน้อยแล้วแค่ครั้งเดียว พอละถ้าโดนอีกทีเราตายแน่แต่ถ้าเราฆ่ามันได้มันก็ตายเช่นกัน
ไปกัน
มาดิมาเฮ้ย